同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้พบกับเตยเหล่าชื่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนพินอินกันนะคะ พินอินคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
波泼摩婆的特那勒，咯科呵，七七西，支持是日子子四，支持是日子子四。这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。
อ่ะฟังจบไปแล้วนะคะ เป็นเพลงปัวพัวโมฟัวเกอนะคะอ่ะต่อไป พินอินนะคะ พินอินคือวิธีการถ่ายทอดเสียงภาษาจีนระบบใหม่แทนระบบเดิมนะคะ โดยใช้อักษรโรมันในการอ่านออกเสียงนะคะ พินอินมีอะไรบ้างนะคะอ่านักเรียนดูค่ะอันนี้ตัวแรกนะคะจะเป็นฮั่นจื้อนะคะฮั่นจื้อต่อไปก็จะเป็นพินอินที่เราจะต้องเรียนก็คือตัวนี้ค่ะ นี่นะคะพินอินนะพินอินเราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะอ่าเราจะต้องเรียนอันแรกนะคะเรียนเชิงหมู่เชิงหมู่เชิงหมู่ก็คือพยัญชนะนะคะ ต่อไป韵母韵母韵母ก็คือสระนะคะที่เราจะต้องเรียนนะคะ ต่อไปอันที่สามคือเชิงเตี้ยวเชิงเตี้ยวนะคะเชิงเตี้ยวคือวรรณยุกต์นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนเชิงหมู่กันนะคะเชิงหมู่คืออะไรคะพยัญชนะนั่นเองนะคะเชิงหมู่มีทั้งหมด ยี่สิบสาม เสียงนะคะ ยี่สิบสาม เสียง อีกสองเสียงนะคะเป็นพยัญชนะกึ่งสระนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูชุดแรกกันก่อนนะคะ จะใช้สระอัวในการอ่านออกเสียงนะคะ ตัวแรกค่ะ ปัว ปัว ออกเสียงตามหลอชื่อด้วยนะคะ โอเคค่ะ เก่งมากเหินปังนะคะ ใช้ปอปาในการอ่านออกเสียงนะคะ ต่อไปตัวที่สองค่ะ พัว พัว ออกเสียงตามเราชื่อด้วยนะคะ โอเคค่ะ เหินปัง ใช้พอพานในการอ่านออกเสียงนะคะ ต่อไปตัวที่สามค่ะ มัว มัว โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ใช้มอม้าในการอ่านออกเสียงนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ ฟัว ฟัว โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ฟัวใช้ฟอฟันในการอ่านออกเสียงนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราทบทวนทั้งหมดสี่ตัวเลยนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว อ่า โอเคค่ะ นักเรียนลองฝึกออกเสียงดูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูชุดที่สองกันเลยค่ะ ชุดที่สองใช้สระเออนะคะ ใช้สระเออในการอ่านออกเสียงนะคะ ตัวแรกค่ะ ตือ ตือ ลองออกเสียงดูสิคะ โอเคค่ะ เหินป้างค่ะ ตือคือใช้ต่อเต่านะคะ ต่อไป เทือ เทือ โอเคค่ะ เก่งมาก เทือนะคะ ใช้ทอทหารนะคะ ต่อไปค่ะ เนื้อ เนื้อ อ่า เสียงขึ้นจมูกนะคะ เนื้อ นะคะ เนื้อ ออกเสียงดูสิคะ โอเคค่ะ เนื้อคือนอหนูนะคะ ใช้นอหนู ต่อไปค่ะ เรือ เรือ ออกเสียงดูสิคะ โอเคค่ะ เรือนะคะ เรือคือใช้ลอลิงในการอ่านออกเสียงนะคะ อ่ะ ทีนี้ทบทวนทั้งหมดสี่ตัวเลยค่ะ ตือ เทือ เนือ เลอ โอเคค่ะ เหินปังเก่งมากนะคะ ต่อไปเราไปดูชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามก็อ่านออกเสียงสระเออเหมือนกันนะคะ อ่า เกอ เกอ ออกเสียงตามเราชื่อด้วยค่ะ โอเคค่ะ เหินปังนะคะ เกอคือกอไก่นะคะ ใช้กอไก่ในการอ่านออกเสียง ต่อไปค่ะ คือ คือ ออกเสียงตามเราชื่อด้วยค่ะ โอเคค่ะ很棒คือคือคอควายนะคะ ต่อไปค่ะ ฮือ ฮือ อ่า ฮือนะคะ ฮอนกฮูกหรือหอหีบนะคะอ่ะลองออกเสียงตามเราชื่ออีกครั้งค่ะ ฮือ โอเคค่ะ สามตัวนี้นะคะ จะแบบเหมือนมีอะไรติดคอเราอะค่ะ ตัวแรกนะ กือ อ่า ลองจับดูสิคะมันจะสั่น กือ คือ ฮือ อ่า แบบนี้นะคะ ลองฝึกดูนะคะ ต่อไปค่ะ ชุดที่สี่นะคะ ออกเสียงสระอีนะคะ สระอี อ่ะ ตัวแรกค่ะ จี จี ออกเสียงตามเราชื่อได้นะคะ โอเคค่ะ 很棒ต่อไปค่ะ ชี ชี อ่า โอเคค่ะ ชี ชอช้างนะคะ จี จอจานนะคะ ชี ชอช้างนะคะ ต่อไปตัวที่สามค่ะ ซี ซี อ่า อย่าลืมออกเสียงด้วยนะคะ ใช้ซอโซ่ในการอ่านออกเสียงนะคะ อ่า เดี๋ยวเราทบทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ จี ชี ซี โอเคค่ะ เหินปั้งเก่งมากนะคะ อย่าลืมอ่านออกเสียงด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไป ไปดูชุดที่ห้านะคะ ชุดนี้ออกเสียงสระอือนะคะ อ่ะ ตัวแรกค่ะ จือ จือ ออกเสียงจอจานนะคะ ต่อไปค่ะ ชื่อ ชื่อ อ่า ออกเสียงชอช้างนะคะ ต่อไปค่ะ ซือ ซือ อ่า ตัวนี้ออกเสียงซอโซ่นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาทบทวนทั้งหมดเลยนะคะ จือ ชื่อ ซือ โอเคค่ะ เหินปั้งเก่งมากนะคะ เรามาดูชุดต่อไปนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ เวลาอ่านออกเสียงนะคะ อ่านออกเสียงคือสระอือนะคะ อ่ะ เวลาอ่านออกเสียงนะคะ อันนี้คือลิ้นของเรานะคะ เวลาอ่านออกเสียงตัวแรกนะคะ จะทำแบบนี้ จือ ชื่อ ชื่อ จือแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราลองฝึกดูนะคะตัวแรกค่ะ จือ จือ อ่าออกเสียงจอจานนะคะต่อไปตัวที่สองค่ะ ชื่อ ชื่ออ่าชอช้างนะคะต่อไปค่ะ ชื่อ ชื่ออ่าซอโซ่นะคะต่อไปค่ะตัวที่สี่ค่ะ ยือ ยืออ่ะทีนี้เราทบทวนแบบนี้นะคะอันนี้ลิ้นของเรานะคะลิ้นแตะเพดานนะคะ ตัวแรก จือ ตัวที่สอง งอขึ้นค่ะชื่อ ชื่อ ตัวที่สามชื่อ ชื่ออ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะรือ รือแบบนี้นะคะค่อยๆฝึกนะคะไม่ต้องรีบนะคะ ยังไงก็ครั้งแรกก็อ่านไม่ได้อยู่แล้วนะคะต้องค่อยๆฝึกนะคะ จือ ชื่อ ชื่อ รือนะคะแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทีนี้ เป็นพยัญชนะกึ่งสระนะคะสองตัวที่เราบอกไว้นะคะพยัญชนะกึ่งสระตัวแรกนะคะตัวแรกคือ สระ e นะคะตัว y นะคะตัว y อ่านออกเสียงว่า e e นะคะต่อไปตัวที่สองค่ะตัวที่สองอ่านออกเสียง u u โอเคค่ะอย่าลืมอ่านออกเสียงตามเราชื่อด้วยนะคะ โอเคค่ะทีนี้เรามาทบทวนกันนะคะทบทวน อ่ะออกเสียงตามเหล่าชื่อด้วยนะคะ ตัวแรกค่ะ ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว ตือ ตือ เธอ เธอ เนื้อ เนื้อ เลือ เลือ เกอ เกอ เคอ เคอ ฮือ ฮือ จี จี ชี ชี ซี ซี ซื ซื ชื่อ ชื่อ ซือ ซือ จือ จือ ชื่อ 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 จือ จือ นะคะและอีกสองตัวสุดท้ายนะคะพยัญชนะกึ่งสระคือ อี อี อู อู อ่าค่อยๆฝึกไปนะคะไม่ต้องรีบนะคะฝึกทีละนิดทีละหน่อยนะคะฝึกอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกิจกรรมแผ่นป้ายปริศนากันนะคะเราชื่อจะกดแล้วก็นักเรียนฝึกออกเสียงนะคะเสียงนี้คือเสียง ปัว นะคะ อ่าถูกต้องค่ะถูกหรือเปล่าโอเคค่ะออกเสียงว่า จี นะคะ จี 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 เก เก นะคะ ตัวนี้ล่ะ อ่ามัว มัว โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพินอินนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะฝึกอ่านออกเสียงให้ถูกต้องและหมั่นฝึก บ่อยๆด้วยนะคะค่อยๆฝึกไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะตอนเปิดเรียนเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งนึงนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ再见。